สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะเจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคีค่ะ วันที่ 18 มกราคม 2568 นะคะทุกท่านค่ะวันเสาร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ ก็คือเป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ส่วนท่านถ้าไม่ชอบท่านก็ รอดูเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบนะคะ เลขเด่นประจำวัน ท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ ทุกคนก็ขึ้นอยู่กับดวงพี่น้องคนเราขึ้นอยู่กับดวงล้วนๆนะคะ ทุกคนคะ บางคนเข้ามาดูนะคะ ให้ตัวตรงๆยังไม่ได้เลยก็มี นะคะ ก็เหมือนแอดมินนะคะ บอก FC ทุกวันนะคะ แต่ก็ไม่เคยได้เลยเพราะอะไร นะคะ เพราะว่าไม่ซื้อแล้วก็ดวงทางด้านการเสี่ยงโชคกับหวยนี่ใจไม่ได้เลยนะคะ ทุกคนค่ะกสิมาโศกก่อนใหญ่ทั้งใดผู้พี่น้อง <laughs> วันที่ 17 นะคะ ทุกคนเราไปดูก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุด สำหรับวันที่ 17 นะคะ ทุกคนค่ะใจให้เด่นอยู่ที่ 0 และ 6 นะคะ ทุกคนวันนี้ใจจับคู่หลุดต้องขอโทษขออภัย FC เป็นอย่างสูงนะคะ ทุกคน ตัวเลขก็หลายตัวพอน้องพี่น้องจะจับออกมาเป็นคู่ได้นะคะ ทุกคนก็คิดแล้วคิดอีกนะคะ ทุกคนค่ะ มา 30483 พี่น้องเด่นมา0นะคะ เลขเด่นประจำวัน 6 กับ 1 วันนี้หลุดหมดเลยนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันช่วงนี้ลาวสามัคคีหลุดติดต่อกันแล้วนะคะ ทุกคนเมื่อก่อนนี้เข้ากันยาวทุกวันนะคะ ทุกคนวันไหนที่เลขหลุดนะคะ ทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันจะมาเด้พี่น้องแต่เราก็ไม่รู้ว่าเลขจะหลุดวันไหนเนาะค่ะทุกคน เอาไปต่อรุ่นต่อเนาะค่ะพี่น้องวันที่ 18 ใจขอให้ FC โชคดีเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันที่ 18 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะ ทุกท่าน ใจได้เด่นอยู่ที่เลข 0 และเลข 9 ชอบหรือไม่คะทุกคนได้ 0 เหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ แค่กลับหัวเลข 9 แค่นั้นเองเนาะค่ะ เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกท่านสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ FC ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกท่านมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน ถ้า FC ไม่ชอบ FC จับคู่ใหม่ได้เลยนะคะ0ค่ะทุกคน 03 08 07 09 04 ตัวเลขเมื่อวานนี้เจไม่ได้จับให้นะคะจากสถิติถ้าท่านชอบก็ได้ตามนะคะทุกคน 0440 นะคะ 9 ค่ะทุกคน 93 97 94 98 นะคะทุกท่าน คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ 0990 คู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะ พี่น้องมือนี้นะคะใจมัก9889ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่มักพี่น้องพานนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันเสาร์อยู่ที่7กับ2นะคะทุกคนเบิ้ลประจำวันคือ77และ22เลข7กับเลข2นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ แล้วแต่ความชอบนะคะทุกคน มาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะ เด่นวันนี้อยู่ที่0และ9เด่นประจำวันอยู่ที่7และ2นะคะ เป็น 0770 0220 0220 เจ็บไม่ได้จับให้ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะ9ค่ะ 9779 9229 9779 ใจจับคู่ให้ 9229 ใจไม่ได้จับให้ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะค่ะทุกคน ก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะค่ะ ส่วน 0330 0880 9339 9449 ใจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้นะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่ 18 มกราคม 2568 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกๆท่านมอบให้นะคะสำหรับวันนี้ ใจขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆมันๆกันสุขสุขคนด้วยจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ